เคยสงสัยกันไหมคะว่าห้อง4x4 ต้องใช้กระเบื้องกี่กล่อง วันนี้เรามีคำตอบ กระเบื้อง 16 คูณ 16 นิ้ว หรือ 40 คูณ 40 เซน 1 กล่องจะมี 6 แผ่น ปูได้ 1 ตารางเมตร แล้วก็แค่เอา 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้กระเบื้อง 16 คูณ 16 อยู่ที่ 16 กล่อง ขนาด 60 คูณ 60 เซน หรือกระเบื้องแกรนิโต้ 1 กล่องจะบรรจุ 4 แผ่น ปูได้ 1.44 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นแล้วห้อง 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 ตารางเมตร เราจะใช้กระเบื้อง 60 คูณ 60 อยู่ 12 กล่อง เป็นไงกันบ้างคะ สูตรคำนวณง่ายๆ ช่างคำนวณได้ เจ้าของบ้านคำนวณดู หรือจะมาที่ร้านพนักงานคำนวณให้ค่ะ